สวัสดีค่ะ ใครคะ ลินเจิน โรคปอดของพ่อเธออาการกำเริบ ต้องการเลือดเธอ เรื่องดีๆไม่เคยตามหาฉัน พอมีเรื่องรีบร้อนก็มาหาฉันหรอ เธอเป็นลูกสาวคนเดียวของพ่อเธอ เธอรีบมาเลยนะ เฮ้อ คุณนายเป็นอะไรคะ ไม่มีอะไร ฉันต้องไปจัดการเรื่องที่โรงพยาบาลหน่อย ช่วงนี้มาที่นี่บ่อยจัง หลินเจินยังไม่มาอีกเหรอ อยากเห็นฉันตายหรือไง ไม่หรอก คุณไม่ต้องเป็นห่วง หลินจะไม่มาฉันจะให้ลูกชายบริจาคเลือดเอง บ้าเหรอ จะเลือดจากลูกชายได้ยังไง ลูกชายเป็นของฉัน หลินเจินแต่งงานออกไปแล้ว เธอบริจาคเลือดให้ฉันหน่อยไม่ได้หรือไง ใช่ๆ ทำตามที่คุณบอก ลูกชายของเรายังเด็ก จะบริจาคเลือดได้ยังไง ฉันก็แค่พูดไปเท่านั้นเอง หืม หลินเจินเธอมาแล้ว พ่อของเธอป่วย คุณหมอบอกว่าเขาต้องการเลือด เธอเป็นลูกสาวของเขาดังนั้น หืม พ่อคะ เมื่อก่อนพ่อไม่ได้รักหลินเสวินหรอ ทำไมพ่อไม่เรียกเธอมา หลินเจิน หลินเสวินไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อเธอ เธอก็น่าจะรู้ พ่อคะ พ่อน่าสงสารจริงๆ ลูกสาวที่รักมานานหลายปี กลับไม่ใช่ลูกของตัวเอง ตอนนี้นอนป่วยอยู่บนเตียงกลับจำลูกที่ไม่รักอย่างฉันได้ ฉันเลี้ยงดูแกมาขนาดนี้ แกไม่คิดจะกตัญญูกับฉันบ้างเลยเหรอ เพราะพ่อให้กำเนิดหนูมา เลี้ยงดูหนู หนูจึงยอมบริจาคเลือดให้พ่อนะคะ ไม่งั้นหนูคงไม่สนใจพ่อหรอก ไม่ใช่ มีปัญหานิดหน่อย อะไร ปัญหาอะไรอีกคุณหมอ คุณต้องช่วยผมนะ เลือดของพวกคุณเข้ากันไม่ได้ รอให้ผมตรวจสอบก่อนนะครับ หมายความว่า ไม่ใช่ ตอนนั้นแม่ของหลินเจินถูกไอ้ฟางนั่นขืนใจ ฉันถึงได้แต่งงานกับเธอในฐานะผู้ช่วยชีวิต เดี๋ยวก่อน ช่วยผมตรวจ ดี เอ็น เอ ของผมกับลูกสาวผมด้วย ผลตรวจเลือดของพวกคุณออกมาแล้วครับ ทำไม ดี เอ็น เอ เข้ากันได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ หมายความว่า หมายความว่าฉันเลี้ยงลูกสาวของคนตระกูลฟางถึงสองคนมาตั้งหลายปี แก ฉันจะฆ่าแก ถ้ารู้แบบนั้น ตอนที่แกเกิดมาฉันน่าจะ คนป่วยเป็นลมรีบมาช่วยหน่อยแล้ว อืม คุณตื่นแล้วโชคดีที่มีคนมีเลือดเข้ากับคุณได้ ไม่นะ หลายปีมานี้ฉันเลี้ยงลูกสาวแทนพ่อของเธอมาโดยตลอด คุณไม่ได้เสียเปรียบนี่ ลูกของเขาสองคนเรียกคุณว่าพ่อมาตั้งหลายปี แก แกยังจะมีหน้ามาพูดแบบนี้อีกเหรอ แกน่าจะตายไปซะ <laughs> คุณรู้ไหมว่าอะไรเรียกว่าการล้างแค้น คุณทำเลวมาตั้งนาน นี่แหละเรียกว่าการแก้แค้น แบบนี้ลูกชายของฉันก็เป็นทายาทคนเดียวของหลินกรุ๊ปสินะ ไปหลินกรุ๊ป ค่ะ ฉันจะต้องดูหลินกรุ๊ปไว้ดีๆ ไม่งั้นเลยที่ลูกชายของฉันจะได้เป็นทายาทเพียงคนเดียวของหลินกรุ๊ป ฉันต้องจับตามองหลินเจินให้ดีไม่ให้เธอตุกติกได้ หยุดนะ เธอไม่มีสิทธิ์เข้ามาที่นี่ เธอไม่ใช่ลูกของหลินกรุ๊ปอีกต่อไป นี่เป็นสมบัติของแม่ฉัน เธอเข้าใจผิดแล้ว ที่นี่เป็นของตระกูลหลินไม่ใช่ตระกูลของแม่เธอ ก็เพราะพ่อของฉันแย่งมาจากคุณตาของฉัน หลอกอะไรกัน ตาของเธอก็เหมือนแม่ของเธอนั่นแหละ ยามพาตัวสองคนนี้ออกไป เอออะไรนะ คง คงไม่ดีมั้งครับ มีอะไรไม่ดี เธอไม่ได้นามสกุลหลิน ก็เป็นคนนอก เธอเป็นลูกของคนอื่น มัวเหม่ออะไรอยู่ลากเธอออกไป เออ ครับ ขอโทษครับ เชิญออกไปด้วยครับ คนนอกอย่างเธอก็ออกไปสิ ยังจะยืนอยู่ตรงนี้อีกทำไม เธอว่าใครเป็นคนนอก <laughs> ก็ต้องเป็นเธออยู่แล้วสิ เธอไม่ได้เป็นอะไรกับตระกูลหลินแล้ว ที่นี่น่ะไม่ใช่ที่ของเธอ <laughs> ไป ไปเอาของของเธอลงมา เธอไม่ใช่คนของหลินกรุ๊ปแล้ว ครับคุณนายผมจะไปเดี๋ยวนี้ <laughs> ฉันได้บอกคนทั้งโลกว่าเธอไม่ใช่คนของหลินกรุ๊ป ดูซิว่าเธอจะคัดค้านการเป็นทายาทของลูกชายฉันได้ยังไง ของมาแล้วครับ ฉันจะถือของของคุณนายเองค่ะ ได้ โอ้ยเท้าฉัน เธอไม่เป็นไรใช่ไหม แค่โดนโน้ตบุ๊กทับเท้าไม่เป็นอะไรค่ะคุณนาย โชคดีที่โน้ตบุ๊กของคุณไม่พัง มันต้องมีของสำคัญอยู่ในนั้นแน่ๆ ฮึฉันให้พวกเธอไปได้แล้วเหรอ โน้ตบุ๊กนี่มีของสำคัญของเธอใช่ไหม <laughs> เธออย่าให้มันมากเกินไปนะ หลินกรุ๊ปมันต้องการการสนับสนุนจากกวนกรุ๊ปแล้ว แต่ลูกชายของฉันเป็นทายาทเพียงคนเดียว <laughs> เธอก็แค่หมาตัวหนึ่งที่ถูกไล่ออกไป เอาโน้ตบุ๊กมาให้ฉันนะ โอ้ยเจ็บ เธอทำอะไร เธอไม่เป็นไรใช่ไหม ไม่เป็นไรค่ะ เธอกล้าผลักฉันเหรอ เอากระบอกมาให้ฉัน ฉันจะตีเธอให้ตายไปเลย คุณนายระวังค่ะ อุ๊ยเจ็บ อืม เธอเป็นอะไรไหมเหลาลี เธอโอเคไหม เรียกรถพยาบาลที ใครก็ได้เรียกรถพยาบาลให้หน่อย อย่าขยับนะ หืม เธอทำอะไร ฉันจะทำให้ทุกคนเห็นว่าช่วยเธอแล้วจะเป็นยังไง นี่ หนีฉันเตือนเธอแล้วนะ อย่าให้มันมากเกินไป หลินเจินดูเธอสิ คนที่ทำดีกับเธอไม่มีใครมีจุดจบที่ดีเลย เขาทำดีกับเธอ น่าสงสารจังไม่แน่ว่าอีกเดี๋ยวเธอจะต้องเสียเลือดมากแน่ <laughs> มาฉันจะพยุงเธอไป คุณนายเล็ก ฉัน ฉันไม่ได้ยินที่คุณพูดอะไรเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะพาเธอไปโรงพยาบาล หยุดนะ ฉันยังจัดการเธอไม่เสร็จเธอจะไปไหน ความแค้นของพวกเรา รอให้ฉันกลับมาแล้วค่อยคุยกัน ตอนนี้ฉันจะพาเขาไปส่งโรงพยาบาล เธอคงไม่อยากฆ่าคนใช่ไหม เมื่อกี้ฉันแค่ป้องกันตัว คนในนี้เป็นพยานให้ฉันได้ พวกเธอเข้ามาที่หลินกรุ๊ปด้วยเจตนาไม่ดี อืม เธอ เธอเป็นไงบ้าง เดี๋ยวฉันจะ เพีย เอ๊ะ คุณนายเล็ก <laughs> หลินเจินเธอก็มีวันนี้นี่ คุณนาย คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม ฟางฉี ฉันขอให้เธอได้รับสิ่งที่เธอสมควรรับ ออกไปซะ หลินเจิน ไม่มีอะไรแล้ว ไปถึงโรงพยาบาลก็ไม่เป็นอะไรแล้ว ค่ะ เดี๋ยว เธอมีอะไรอีก เธอยังไม่ได้เซ็นใบลาออกนี่ เซ็นสิ เธอเซ็นแล้วฉันก็วางใจ กว่าฉันจะเข้ามาในหลินกรุ๊ปได้ไม่ง่ายเลย แต่เพราะโลลีฉันถึงจำเป็นต้อง คุณนายคะ คุณอย่าเซ็นนะคะคุณนาย เสร็จแล้ว คุณนาย ทำไมคุณถึงเซ็น ฮ่าฮ่าไม่เป็นไรหรอก ฉันเป็นคุณนายของกวนกรุ๊ป ฉันไม่อดตายหรอก จริงเหรอคะ จริงสิ พวกเรารีบไปโรงพยาบาลกันเถอะ ค่ะค่ะ คุณหมอคะ คุณตรวจให้ดี หูซ้ายของเธอไม่ได้ยินเสียงจริงๆเหรอคะ ใช่ครับ บาดเจ็บหนักมาก คงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไม่ได้อีกแล้ว งั้นถ้าไปผ่าตัดที่ต่างประเทศล่ะคะ เธอสูญเสียเส้นประสาทหูข้างซ้าย ซึ่งตอนนี้เรายังไม่มีการผ่าตัดนี้ ขอโทษจริงๆครับ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ เอ่อ คุณนายคะ คุณพูดว่าอะไรนะคะ พูดเสียงดังหน่อยได้ไหมคะ ไม่มีไร ฉันบอกว่าเธอน่ารักฉัน <chuckles> เหรอคะ คุณนาย คุณมาฝั่งนี้ดีกว่าค่ะ ฝั่งซ้ายฉันฟังไม่ค่อยได้ยิน ม ไม่เป็นไร เธอรักษาตัวเองนะ ฉันมีเรื่องอีกหน่อยต้องไปก่อนนะ เดี๋ยวดึกๆฉันจะมาเยี่ยมเธอ ค่ะคุณนาย คุณไปทำงานเถอะค่ะ แต่คืนนี้คุณจะมาหาฉันใช่ไหมคะ พ่อของฉันต้องไม่ได้มาดูแลฉันแน่ๆ ฉันไม่กล้าอยู่โรงพยาบาลคนเดียว อืม คืนนี้ฉันจะมาอยู่กับเธอ เอาของอร่อยมาให้ด้วยนะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะคุณนาย ดีมากฟางฉี ครั้งนี้เธอทำให้ฉันหมดความอดทนเองนะ ลูกชาย ลูกชายรีบโตไวๆนะ พ่อรักลูกมากที่สุดนะ คุณนี่ยังดูสบายใจนะ แก แกมาได้ยังไง ฉันมาเตือนคุณเรื่องหนึ่ง เป็นเรื่องที่สำคัญมาก อะไร ลูกชายของคุณน่ารักจริงๆ เธอมีเรื่องอะไรก็รีบพูดมา คุณล้มในที่เดิมๆตลอด คุณไม่คิดเหรอว่าเป็นเพราะอะไร เธอหมายความว่ายังไง คุณลองคิดดูสิ เสี่ยเหวินไม่ใช่ลูกของคุณ ฉันก็ไม่ใช่ลูกของคุณ คุณเลี้ยงลูกคนอื่นมาตั้งหลายปี ทำไมคุณไม่คิดจะตรวจ ดี เอ็น เอ เด็กคนนี้บ้าง เอ่อ อะไร ถ้าเขาไม่ใช่ลูกชายของคุณล่ะ คุณจะเลี้ยงลูกแทนคนอื่นอีกเหรอ หึ ฉันขอโทษนะ เป็นเพราะฉันไม่งั้นเธอก็คงไม่เป็นแบบนี้ ฮิ ไม่เป็นไรค่ะคุณนาย ไม่ต้องเป็นห่วงฉันยังได้ยินอยู่ แต่ผู้หญิงคนนั้นน่ากลัวจริงๆคุณนาย ต่อไปคุณต้องออกห่างเขาไว้นะคะ เธอคิดว่าเขาน่ากลัวเหรอ น่ากลัวมาก เธอเป็นปีศาจเลยค่ะ ฉันชอบคุณนายแบบนี้มากกว่า ทั้งสวยทั้งอ่อนโยน ฉันว่าเธอเข้าใจผิดแล้ว หรอ ไม่มีอะไร เธอดูแลตัวเองดีๆ ฉันจะไม่ยอมให้เธอเจ็บตัวฟรีหรอก หืม คุณพูดว่าอะไรนะ คุณจะตรวจดีเอ็นเอ คุณไม่เชื่อฉันเหรอ นั่นเป็นลูกชายคนเดียวของคุณนะ คุณก็รู้ ผมเลี้ยงลูกคนอื่นมาตั้งสองครั้ง ฉันไม่อยากให้มีครั้งที่สาม คุณมันมากเกินไปแล้วนะ ฮึ คุณไม่กล้าตรวจหรือว่ามันมีอะไร อะไรนะ ทำไมฉันจะต้องมีอะไร แค่คุณใส่ร้ายฉัน ฉันจะพาลูกชายหนีออกไปซะยังดีกว่า อะไรนะ พอแล้วพอแล้ว ฉันต้องเชื่อคุณสิ แต่คุณต้องเข้าใจผมบ้างนะ คุณก็ให้ฉันเข้าใจคุณตลอดแหละ มีตอนไหนที่คุณเข้าใจฉันบ้างไหมหือ วางใจเธอ หลินกรุ๊ปจะเป็นของลูกชายของเรา ขอแค่เป็นลูกชายของผมจริงๆ ผมจะเซ็นสัญญาให้เขาเป็นผู้สืบทอดตอนนี้เลย ได้ก็ได้ น่าโมโหจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงอยากจะตรวจดีเอ็นเอ เธอจะกลัวอะไร นั่นไม่ใช่ลูกชายของเขาเหรอ ฉันก็ไม่ค่อยแน่ใจ ไม่รู้ว่าเป็นลูกเขาไหม วางใจเธอ ฉันจะช่วยเธอเอง เป้าหมายของเราคือหลินกรุ๊ป แค่เราได้หลินกรุ๊ปมาเราก็จะรวยแล้ว แต่ ไม่มีคำว่าแต่ พวกเราเดินมาถึงจุดนี้แล้ว เราก็แค่ทำให้ตาแก่นั่นเชื่อว่าเป็นลูกชายของเขา จากนั้นก็เซ็นเอกสารทายาทให้เรา จากนั้นก็ทำให้ตาแก่นั่นตายไปซะ ฉันก็ยังกลัวอยู่ดี มีฉันอยู่เธอจะกลัวอะไร ไม่ต้องกลัว พรุ่งนี้เธอไปให้เขาตรวจที่โรงพยาบาลของฉัน ได้ มีอะไร ข่าวดียินดีด้วยนะ ลูกชายของเธอเป็นลูกของคุณหลิน จริงเหรอ ฉันตกใจหมดเลย ฉันคิดว่าจะไม่ใช่ลูกของเขาซะแล้ว เป็นแบบนี้ฉันก็สบายใจ วางใจเธอ ฉันทดสอบหลายรอบ มีความเหมือนกัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางผิดพลาด เป็นลูกของเขา เรื่องนี้เธอวางใจเถอะ ฮ่า หลายวันมานี้ เขาแทบจะไม่อยากมองหน้าลูกเลย เขาจะต้องเสียใจจนตาย งั้นก็ให้เขาเสียใจจนต้องเซ็นยกเลิกหลินกรุ๊ปให้กับทายาท แค่เขาเซ็น เขาก็จะไปลงนรกได้แล้ว ฉันกลับมาแล้ว ฉันต้องวางแล้ว เขากลับมาแล้ว ฮึ คุณไม่ได้สงสัยในตัวเราสองแม่ลูกเหรอ เธอเป็นอะไรอีก เธอช่วยเข้าใจฉันหน่อยไม่ได้เหรอ ฉันเลี้ยงลูกของเจ้าฟางนั่นมาสองคนแล้ว ตอนนี้ฉันกลัว เพราะงั้นคุณก็เลยสงสัยฉัน ฉันอยู่กับคุณแล้วก็ไม่เคยอยู่กับผู้ชายคนไหนอีก ตอนนี้คุณกลับมาสงสัยฉัน ฉันจะชดเชยให้เธอเอง ใครอยากให้คุณชดเชยให้กัน วันนี้ฉันได้รับคำดูถูกเหยียดหยาม คุณจะเอาอะไรมาชดเชยให้ฉัน แบบนี้ฉันพาลูกหนีไปให้ใครจะดีกว่า ฉันจะพาลูกชายไปจากที่นี่ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของเราสองคนแม่ลูกแล้ว หอ ได้ได้ เธอบอกมาสิว่าเธอต้องการอะไร ติดกับแล้ว เมื่อสองวันก่อนตรวจ ดี เอ็น เอ ผู้หญิงคนนี้ไม่ร้องไห้ ตอนนี้ทำไมถึงร้องไห้แบบนี้ จะต้องยินอะไรมา เด็กคนนี้ต้องเป็นลูกของฉันแน่ๆ อย่าทำแบบนี้เลย ผลออกมา เธออยากได้อะไรฉันจะให้ทั้งหมด ในเมื่อคุณสงสัยว่านี่ไม่ใช่ลูกของคุณ งั้นให้หมอออกมาแถลงข่าวผลตรวจต่อหน้าคนทั้งบริษัท เออ ไม่ดีมั้ง เรื่องในบ้านจะให้เดือดร้อนไปถึงบริษัททำไม ทำไม ไม่ตกลงแล้ว เมื่อกี้คุณเพิ่งจะรับปากฉันเองนะ ไม่ใช่ แต่นี่เป็นบริษัททั้งหมด ฉันอยากจะให้ทุกคนในหลินกรุ๊ปรู้ว่านี่คือทายาทเพียงคนเดียวของหลินกรุ๊ป ได้ งั้นก็ทำตามที่เธอบอก ถ้าเป็นลูกชายของฉัน ฉันจะประกาศต่อหน้าบริษัททั้งหมด ประกาศว่าลูกชายของฉันคือทายาทของฉัน เขาจะเป็นทายาทเพียงคนเดียวของหลินกรุ๊ป ฉันคิดว่าฉันไม่จำเป็นต้องนัด ฉันมาเพื่อให้คุณทำอะไรให้ฉันหน่อย มีเรื่องอะไรก็ไปกดบัตรคิว ไม่มีเรื่องอะไรก็ออกไปซะ ฉันตรวจสอบบัญชีการเงินของคุณแล้ว คุณเคยโอนเงินให้คุณฟางสามแสนกว่าเป็นการส่วนตัว เพราะคุณไปเที่ยวโรงแรมหรูอี้ทั้งหมดแปดครั้ง คือคุณ ฉันเช็คบันทึกการไปโรงแรมหรูอี้ของพวกคุณ มันเป็นช่วงเวลาที่คุณหลินไปทำงานที่เมืองนอก คุณ ทำไมคุณถึงได้ตรวจสอบได้ขนาดนี้ เพราะเกาอี้เจ้าของโรงแรมหรูอี้เป็นเพื่อนของฉัน เขาเต็มใจที่จะยอมเปิดเผยภาพกล้องวงจรปิด ตอนนี้เราจะคุยกันหน่อยได้ไหม เธอจะคุยอะไร ฉันจะให้คุณหนึ่งแสนเพื่อให้คุณเปลี่ยนแปลง ดี เอ็น เอ อะไรนะ นี่เป็นไปไม่ได้ เป็นการทำผิดจรรยาบรรณแพทย์ จรรยาบรรณแพทย์คุณมีด้วยเหรอ พวกคุณสองคนทำแบบนี้ก็เพราะต้องการหลินกรุ๊ปไม่ใช่เหรอ ฉันจะเตือนคุณไว้นะ หลินกรุ๊ปไม่ใช่ของพวกคุณ ไม่ได้เป็นของหลิวฮาว ถ้ายังฝันที่จะเอาของคนอื่นสุดท้าย คุณจะไม่ได้อะไรเลย คุณต้องคิดให้ดีนะ หนึ่งแสนกับเผยแพร่คลิป คุณจะเลือกอะไร ฉันขอเตือนคุณไว้ก่อนนะ ไม่เพียงอาชีพของคุณเท่านั้นที่จะหายไป บางทีชีวิตที่เหลือครึ่งหนึ่งของคุณก็อาจจะหายไปด้วยเช่นกัน ภาพวิดีโอโดนเผยแพร่ออกไป ฉันต้องเสียชื่อเสียง หลิวหาวจะต้องไม่ปล่อยฉันไว้แน่ และฟางจีต้องโทษฉันทั้งหมด ยังไงคะ คิดได้หรือยัง ทำไมต้องเล่นงานฉันด้วย ฉันกับเธอไม่ได้มีความแค้นอะไรกันนี่ คุณไม่มีสิทธิ์พอให้ฉันเล่นงานหรอกค่ะ ฉันกำลังเล่นงานฟางฉี อีกอย่างคนที่ฉันเล่นงานก็คือคนที่เคยทำร้ายฉันมาก่อน ดังนั้นคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอก ฉันไม่มีทางเล่นงานคุณหรอก นี่เป็นแผนการของฟางฉี เธอต้องการลินกรุ๊ป เธอบอกว่าถ้าได้ลินกรุ๊ปแล้ว เธอจะให้ฉันห้าแสน ถ้าคุณให้ฉันห้าแสน ฉันจะช่วยคุณจัดการเรื่องนี้ ฉันต้องการให้คุณช่วยหรอ คุณเลือกที่จะไม่ช่วยฉันก็ได้นะ เหรอ คุณเป็นคนที่ไม่มีหัวใจจริงๆ คุณหันหลังโดยที่ไม่ช่วยเหลือเขาเลย ถึงแม้ว่าฉันต้องการแก้แค้นฟางฉี แต่จะให้ฉันร่วมมือกับคนแบบคุณ ฉันรู้สึกขยะแขยง ขอแสดงความยินดีด้วย คุณไม่ได้เงินหนึ่งแสนขอตัวก่อนนะ งั้นเธอก็อย่าคิดว่าฉันจะแก้ผลตรวจ ดี เอ็น เอ ให้เธอ ในกระเป๋าของฉันมีเครื่องบันทึกเสียงอยู่ สิ่งที่คุณพูดมาวันนี้ถูกบันทึกไว้แล้ว บอกกับวิดีโอจากทางโรงแรม นอกเสียจากว่าคุณจะเชื่อฟังฉัน คุณยังจะมีตัวเลือกอื่นอีกเหรอ เธอ เธอเป็นผู้หญิงที่น่ากลัวมากจริงๆ ที่ฉันทำกับคุณถือว่าเมตตามากแล้วคุณสารเลว คุณหมอชัยมาแล้วเหรอ เขาน่าจะใกล้มาถึงแล้ว คุณลินคุณฟาง นี่เป็นผลตรวจครับ คุณบอกว่าถ้าเป็นลูกชายของคุณ คุณจะประกาศว่าเขาเป็นทายาทของคุณ ฉันพูดคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว บริษัทของฉันก็ต้องเก็บไว้ให้ลูกชายของฉัน เนอะนี่มัน เกิดอะไรขึ้นหรอ ผลตรวจจะต้องมีปัญหา คุณครับ ผลตรวจอาจจะมีการคลาดเคลื่อน แต่ผลสรุปไม่ได้ผิดพลาดแน่นอน ผลการตรวจของคุณก็คือ คุณไม่สามารถมีลูกได้